เหรอชาวเวผมก็หล่อเท่ไงผมเป็นเกย์อ้าว
ฮ่าฮ่า
เออช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้ตุ๊ดแดงมาไม่เป็นไรเพื่อน
เสี่ยวจุงทำไมมันเสียวขนาดนี้
เมื่อกี้ว่าเลยนะ
นี่เกลุกขึ้นมา
ไม่ได้กระโปง
ขอตอกหนึ่งที่
ไม่อยากโดนว่าเด้อ อ่าฮะอีปัวอยู่ไหนไหนปัวเออน้องปัวตายแล้วเหรอ
เขาโดนตอกนะ
ยาวเท่าไหร่
56เลยเพื่อน
หวานเจี๊ยบ
พวกเราต้องทำยังไงดีกับเบนด้าพวกนี้
ไม่รู้สิ
นั่นก็คือการตอกของเขาไงตอกให้หมดไม่มีสิ้นซากเลย
สุดยอดครับพี่ เฮ้ยทำอะไรครับพี่ คุณทำอะไรกับเขา
ผมไม่บอกผมก็ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
โดนสปาร์ต้าก่อนเลยมา นี่เอาไปกินสปืนข้
ยอมแพ้แล้ว
ยอมมาเลยวะหันมาเลยหันตูดมา ชาเขียวก็มาว่ะเฮ้ย อือซึม หลีกไปตูดจู
เออ
เอาเวรกรรม ตายซะแล้ว
ทำผัวข้าเหรอ
หรือตุ่มเฮ้ย อย่าเฮ้ย
ระวัง
เป็นอะไรของมันวะเฮ้ย เฮ้ยไปดีกว่า
หนุ่มนะปะหนุ่มนะปะ
เกรงใจอะพี่
นี่ตัวนี้เป็นเกย์น่ะ มันคือเกย์พวกคุณด้วยล่ะ พวกนายไม่เชื่อเลย
เชื่อดีมันเป็นเกย์
ผู้สาวนี่ ขอเป็นกันหน่อยครับพี่
นี่ น้องๆมาต่อกับพี่ไหมครับ
ไม่อยากต่อมันเล็กเกินไป
ไปตายดีกว่าเด็
เอ้าเกย์ ไอ้นายเป็นเกย์หรือเปล่า
ดุบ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  ผมเป็นเกย์ครับ
โอ้
ใช่แล้วครับผมเป็นเกย์แต่ว่าผ่านศพให้ได้ก่อน ลิงกะลิงกะลิง อยากจะดูดบ้องอีกไหมครับเย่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  ก่อนจะดูดบ้องนะครับก็ไปตอกเขาก่อนหา อะไรวะเนี่ย โทษทีจะเอาหรือไม่เอา56อ่ะดุบดุบดุบ มันน่าเสียดาย นี่นายน่ะมาหาฉัน
ไม่เอาเว้ย
นี่พวกเธออย่าพุ่งต่อก่อน
ไม่ไหวแล้วเว้ย
คลิปอะ
ปะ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 
ไอ้ไรวะ
นารุโตะ
ซาสึเกะเอาไปเลย อุ ปิ บุง
เฮ้ยสิ่งปิดเลย ฆ่าตัวตายดีกว่าไม่ตาย
ฉันนี่แหละเป็นคนที่ชนะการต่อครั้งไหมเฮ้อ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 